ดาวมยุรีเปิดคลินิกเสริมความงาม Shane Clinic จากบทเรียนชีวิตสู่ธุรกิจเน้นสวยอย่างปลอดภัย เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นตัวแม่วงการศัลยกรรมความงามอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ผ่านประสบการณ์มีดหมออยู่บ่อยครั้งสำหรับดาวมยุรีนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ซึ่งเจ้าตัวเป็นที่รู้กันดีค่ะ ว่าโดนพิษศัลยกรรมที่ผิดพลาดแก้อยู่หลายรอบค่ะ กว่าจะได้หน้าในแบบปัจจุบันที่สวยและลงตัวค่ะ โดยดาวมยุรีถือโอกาสดีในการตัดสินใจเปิดคลินิกเสริมความงามเป็นของตัวเอง ในชื่อคลินิกเซนคลินิกสาขาเสนาเซ็นเตอร์ โดยมีคุณหมอสมตระกูลจิตติชัยรัตน์พร้อมด้วยคุณพิมรตารัตนวรสร่วมเป็นหุ้นส่วนค่ะ งานนี้มีเหล่าบรรดาคนบันเทิงเพื่อนพ้องมาร่วมยินดีกันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าเอาบทเรียนที่ตัวเองพบเจอกับตัว มาเป็นบทเรียนให้กับทุกคนกันค่ะ ให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เพื่อที่ให้ทุกคนได้สวยอย่างมั่นใจกันค่ะ เราไปฟังดาวมยุรีเปิดใจถึงการทำธุรกิจใหม่ในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ก็เหตุผลนะคะที่ดาวได้มาร่วมหุ้นเปิดคลินิกที่ Shane Clinic กับคุณหมอนี้นะคะ ก็คืออันแรกเลย จากประสบการณ์ที่ตัวเองลองผิดลองถูกมา แล้วก็จากที่ตัวเองมีเรื่องดราม่านะคะ 20 กว่าปีกับใบหน้าใบนี้ผ่านมีดหมอมาเยอะมาก ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยมานะวันนี้มีความรู้สึกว่าหลังจากที่หน้าเราเริ่มบุญนำพาทุกอย่างนะคะ ก็หน้าเริ่มเข้าที่จมูกเริ่มเข้าที่ก็มีความรู้สึกว่าเราก็ต้องแบบเฮ้ยดูหน้าเราก็ต้องดูแลอีก โดยการแต่งเติมฟิลเลอร์โบท็อกหรืออะไรที่มันที่ใช่นะคะ ที่ผ่านมาที่เดาไปโดนมาเนี่ยมันไม่ใช่ ก็เลยได้มารู้จักกับคุณหมอป๊อปนะคะ แล้วก็น้องฝ้ายนะ อาจารย์ฝ้าย ก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่ พอดีหุ้นส่วนของคุณหมอออกไปเนาะก็เลย มาลองมาชวนเรานะคะ ก็เลยแบบก็ดีเหมือนกันนะว่าจะได้เอาไว้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยสนอง need ตัวเองนะคะ ก็คือจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนที่ผ่านมา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราคุมราคาของเราได้ด้วย ที่ผ่านมาเราก็ไปเจอราคาแพงมาก็เยอะเหมือนกันค่ะ ทั้งสองท่านน่ารักมากกันเองแล้วก็น่ารักไม่ค่อยพูด
ครับผม
โดยเฉพาะคุณหมอป๊อปก็ไม่ค่อยพูด แต่คนที่จะพูดอันนี้จะ
อ๋อโอเคครับ
ถูกลายกันเวลาเราถ่ายอะไรนะ เวลาถ่ายคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ย
คลิปวิดีโอ
ครับผม
ก็น่ารักค่ะพอเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็อบอุ่นเหมือนครอบครัวซะมากกว่าค่ะ
ครับคอนเซปต์ของที่นี่คือเราจะเป็นการรักษาแบบสามด้านเลยนะครับก็คือเรื่องด้านความงามนะครับด้านผิวหน้าผิวพรรณแล้วก็เรื่องของรูปร่างแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยเพราะเราอยากให้แบบสวยจากภายในสู่ภายนอกนะครับแล้วก็อย่างที่ พี่ดาวบอกเลยว่าเรื่องของความปลอดภัยนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะปัจจุบันก็คืออย่างที่บอกว่าคลินิกมีเยอะนะครับแต่ว่าเราอยากจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยก่อนแล้วก็แน่นอนความคุ้มค่านะครับที่จะได้รับจากผู้ที่รับบริการทุกท่านครับผม
จุดเด่นเนี่ยเราจะเน้นการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็เน้นความปลอดภัยความคุ้มค่าอย่างที่คุณหมอเคยบอกไปแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามานะคะ หรือว่าผู้ที่ใช้บริการทุกคนรู้สึกว่า ได้รับความพึงพอใจ ภายใต้ความปลอดภัยที่จะให้ได้ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ จะได้อย.นำเข้าทุกเครื่องมือนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดนะคะ ที่ใช้กับผู้ที่มารับบริการนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอย.เช่นเดียวกันค่ะ
เรียกว่าคือพี่ดาวก็จะ strict เรื่องนี้มากว่าความปลอดภัยความถูกต้องเนี่ยนะครับต้องแบบว่าพี่ดาวต้องขอคุมเต็มที่เพราะว่าพี่ดาวต้องแบบต้องไว้ใจถึงจะกล้าใช้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ด้วยความที่เรา เป็นศิลปินด้วยชื่อเสียงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องตัวไหนอะไรยังไงก็ต้องมีการคุยกันก็ฝากสำหรับทุกๆคนเลยนะคะที่อยากดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปหน้ารูปร่างนะคะอยากให้หน้าสวยใสก็เข้ามาปรึกษากับคุณหมอที่ Shane Clinic นะคะคลินิกของดาวได้เลยนะคะไม่ว่า รับรองเลยว่าที่นี่ให้ความปลอดภัยนะคะแล้วก็เรื่องคุณภาพนะคะเรื่องความการดูแลนะคะเราก็จะตามดูลูกค้าทุกๆขั้นตอนเลยนะคะรับรองว่าความปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าดาวผ่านอะไรมาเยอะการที่จะเอา
ครับ
ของหรือว่าเอาสิ่งที่ ฉีดให้ลูกค้าเนี่ยดาวไม่ซีซัวแน่นอนต้องเอาความปลอดภัยต้องเอาของแท้แล้วก็ของจริง
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้าลองผิดลองถูก
ค่ะ
นะคะ